ไตเสื่อมกินน้ำเยอะๆ ช่วยเจือจางของเสียได้หรือไม่นะครับ อันนี้อธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยปริมาณการรับประทานน้ำที่เหมาะสมเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่คนเป็นไตควรที่จะทราบ ถ้าเรากินน้ำมากจนเกินไปเนี่ยต้องเข้าใจว่าไตมีหน้าที่ในเรื่องของการรักษาสมดุลน้ำในร่างกายด้วย กินเข้ามาเยอะก็ต้องขับออกเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าทานน้ำมากจนเกินไปเนี่ยมันไม่ได้จะช่วยในเรื่องของการเจือจางของเสียนะครับ มันจะไปทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักผิดปกติด้วย เพราะฉะนั้นปริมาณในการรับประทานน้ำต้องทานอย่างเหมาะสมนะครับ สูตรคำนวณง่ายๆ น้ำหนักคูณ สามสิบสาม หารด้วย หนึ่งพัน แค่นั้นเอง ค่าที่ได้ก็คือเป็นลิตรนะครับ สำหรับหลายๆคนนะครับที่กังวลในเรื่องของการคุมอาหารอยู่นะครับ บอกได้เลยนะว่าการคุมอาหารนะครับคือการลดคนที่จะเข้ามาทำลายนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเราอยากให้ค่าไตดีขึ้นนะครับ ฟื้นฟูค่าไตไม่อยากฟอกไตโดยเฉพาะระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า นะครับ ที่อีกไม่นานเนี่ยนับถอยหลังได้เลยเราอาจจะต้องฟอกไตนะครับ การฟื้นฟูไตนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นนะครับ วันนี้นะครับที่มีตัว Mozuku เนาะที่ประกอบด้วย Fucoidan Astaxanthin แล้วก็วิตามิน D3 นะครับที่จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูไตนะครับชะลอความเสื่อมของไตนะครับแล้วก็ซ่อมแซมไตนะครับกระซิบนิดนึงนะครับว่าตัว Mozuku เนี่ย made in Japan นะครับแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็สามารถกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ